ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ทางด้านบิ๊กฮั่นกันหน่อยครับคุณมิติติยไพรัตน์ครับออกมาโพสต์อย่างชัดเจนเลยครับว่าสุดหงกับเอเชีย 2022 ตีตัดสิทธิ์เชียงรายไปแข่งที่บุรีรัมย์เพื่ออะไรครับพร้อมที่จะประกาศลาออกจากสภากรรมการสมาคมทันทีเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับคุณมิติติยไพรัตน์ครับประธานที่ปรึกษาของทางด้านสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดได้ออกมาโพสต์เลยครับว่าตัดพ้อกรณีที่ทีมถูกตัดสิทธิ์เป็นเจ้าภาพเอเชีย 2022 โดยตั้งข้อสงสัยครับว่าทำไมต้องไปแข่งที่บุรีรัมย์และพร้อมที่จะประกาศลาออกจากตำแหน่งสภากรรมการสมาคมเป็นที่เรียบร้อยครับโดยก่อนหน้านี้ครับทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดครับได้รับเลือกจากทางด้าน FC ให้เป็น1ใน3สโมสรจากไทยลีกรวมกับ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอล FC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือทางด้าน FC ครับได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบสนามเหย้าของเชียงรายเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมากลับพบว่ายังต้องมีจุดที่ต้องปรับปรุงและเพิ่มเติมเพื่อได้มาตรฐานสำหรับการจัดแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้แหละครับและล่าสุดครับอย่างไรก็ดีครับเมื่อช่วงสายวันที่ 18 มีนาคมครับทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือทางด้าน FC ครับได้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเลยครับว่าศึก FC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบแบ่งกลุ่ม J ครับจะเปลี่ยนสถานที่จัดการแข่งขันจากจังหวัดเชียงรายไปทำการแข่งขันที่จังหวัดบุรีรัมย์แทนเลยครับโดยทั้งนี้ครับภายหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการของ FC ครับคุณมิติติยไพรัตน์ประธานที่ปรึกษาของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อบน Facebook ส่วนตัวเลยครับรวมถึงที่จะประกาศลาออกจากตำแหน่งสภากรรมการฟุตบอลทันทีเลยครับโดยทั้งนี้ครับใจความที่คุณมิติออกมาโพสต์ครับก็คือตั้งใจและมุ่งมั่นทำฟุตบอลเพื่อจังหวัดเชียงรายและประเทศไทยมาทั้งชีวิตการทำงานแต่ในวันนี้การตัดสินขององค์กรหนึ่งกลับทำให้เราเสียใจมากที่สุดจริงๆยังงงๆและไม่รู้จะทำอย่างไรต่อการตัดสินแบบนี้เพื่อประโยชน์ของใครทั้งในแง่ของคนดูและหลักภูมิศาสตร์เราอยู่เชียงรายทำไมต้องไปแข่งที่ภาคอื่นโดยทั้งนี้ครับเปลี่ยนเหตุผลได้ทุกครั้งที่เราส่งเรื่องขอทบทวนและขอโทษทุกคนที่พวกเราทำให้ผิดหวังอีกแล้วเสียใจและเศร้าใจมากๆจริงๆแข่งเอเชียที่ไทยแต่ไม่ได้แข่งในบ้านไปแข่งที่ทำไมที่บุรีรัมย์ทั้งนี้ครับผมขอแจ้งให้ทราบว่าผมได้ยื่นหนังสือเพื่อขอลาออกจากสภากรรมการฟุตบอลนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยครับโดยทั้งนี้ครับประโยคสุดท้ายครับที่ทางด้านคุณมิติออกมาโพสต์ครับมีใจความจริงๆครับว่า ACL ไปแข่งที่บุรีรัมย์เพื่ออะไรเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับเชียงรายยูไนเต็ดครับอยู่กลุ่ม J ร่วมกับเชียงรายพอร์ตคิชชี SC และวิสเซลโกเบโดยการแข่งขันครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 เมษายนจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนี้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับมากันทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับทีมจ่าฝูงว่าที่แชมป์ลีกออกโรงแถลงข่าวเลยครับว่าพบบุคลากรภายในทีมติดโควิด -19 พร้อมออกมาตรการพิเศษเพื่อ save นักเตะภายในทีมนะครับโดยอย่างไรก็ดีครับมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นภายในแคมป์เสียแล้วครับสำหรับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงในศึกลีโวไทยลีก 2021 ที่เตรียมทีมทำศึกนัดสำคัญครับลุ้นการันตีแชมป์ลีกโดยการเปิดหลังพบกับ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดในช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละครับโดยล่าสุดครับทางด้านสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านแฟนเพจของสโมสรเลยครับว่าหลังพบบุคลากรภายในทีมติดโควิด -19 ซึ่งทัพปราสาทสายฟ้าครับก็ได้ออกมาชี้แจงเลยครับว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดณวันนี้ทำให้นักกีฬาชุดใหญ่นักกีฬาอะคาเดมี่และสตาฟโค้ชติดโควิดจำนวนหลายคนจึงขอความร่วมมือจากแฟนบอลทุกท่านเพื่อ save ความปลอดภัยของนักกีฬาเนื่องจากเรายังมีการแข่งขันฟุตบอลอีก3รายการจึงของดการสัมผัสการถ่ายรูปเซลฟี่การแจกลายเซ็นและการรับของจากแฟนบอลขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือมาณโอกาสนี้อีกด้วยแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลีโวไทยลีก 2021 นัดต่อไปของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีคิวพบกับสโมสร บีจี ปทุม ยุไนเต็ดณสนามช้างอารีนาในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนี้ครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่เอเจนต์ของทางด้านเหงียนกงไงกันหน่อยครับมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามออกมายืนยันเลยครับว่าทางด้านเหงียนกงไงได้ถูกเสนอโปรไฟล์ไปยังสโมสรในยุโรปจริงตามที่เป็นข่าวแต่ยังไม่ได้มีการตอบรับจากสโมสรใดเลยครับโดยทางด้านเหงียนกงไงครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางด้านทีมชาติเวียดนามของฮานอย FC ครับตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากสโมสรในทวีปยุโรปหลังจากเจ้าตัวครับได้ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมครับเพราะต้องการย้ายไปค้าแข้งที่ยุโรปเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับการเปิดเผยจากเอเจนต์ชื่อดังรายหนึ่งที่มี connection ในการทำงานร่วมกับสโมสรในยุโรปหลายทีมระบุว่าเท่าที่เช็คข้อมูลกับสโมสรต่างๆที่ตกเป็นข่าวพบว่ามีการเสนอโปรไฟล์ไปจริงแต่เป็นการเสนอเข้ามาเองไม่ได้มีการไป scout หรือติดต่อจากสโมสรแต่อย่างใดซึ่งเป็นเรื่องปกติที่บรรดาเอเจนต์ทั่วโลกครับจะเสนอนักเตะของตัวเองไปให้สโมสรพิจารณาเลยครับแต่อย่างไรก็ดีครับแต่ละสโมสรยังไม่ได้มีการตอบรับใดๆครับโดยเอเจนต์ดังกล่าวครับยังตั้งข้อสังเกตว่าดาวเตะวัยอายุ 24 ปีครับเป็นเรื่องที่ยากสโมสรในยุโรปจะเซ็นสัญญาเพราะเป็นช่วงอายุที่ต้องเซ็นไปเพื่อใช้งานเลยแต่แตกต่างจากอายุไม่เกิน 22 ปีครับที่สามารถนำไปฝึกในทีมชุดเยาวชนก่อนได้เลยครับและการไปฐานะโควต้าต่างชาติครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะได้รับใบอนุญาตการทำงานเนื่องจากโควต้านี้จะจำกัดไว้สำหรับผู้เล่นที่สามารถเข้าไปสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างชัดเจนจริงๆเท่านั้นเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันที่กุนซือของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดกันหน่อยครับได้ส่งข้อความถึงรุ่นพี่อย่างทางด้านมาซาทาระอิชิโค้ชร่วมชาติกุนซือบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดครับเกมไทยลีก 2020 มีนาคมนี้จะต้องหยุดบุรีรัมย์ให้ได้เพื่อไม่ให้ฉลองแชมป์ในเกมนี้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับพลพรรคของเดอะแรบบิท บีจี ปทุม ยุไนเต็ดแชมป์เก่าในศึกฟุตบอลไทยลีก 2021 ปัจจุบันมีอยู่ 45 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ของตารางแต่ตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดถึง 12 แต้มกับโปรแกรมที่เหลืออีก 5 นัดเท่านั้นแถมเกมต่อไปครับต้องโคจรมาเจอกันเองอีกด้วยนั่นหมายความว่าหากพวกเขาบุกไปแพ้จะส่งแชมป์ไทยลีกซีซั่นนี้ให้กับทัพปราสาทสายฟ้าทันทีเลยครับโดยล่าสุดกับทางด้านมาโกโตะเทกุระโมริครับกุนซือของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับได้ออกมาสัมภาษณ์ผ่านล่ามถึงความพร้อมของทีมในเวลานี้แหละครับว่าแน่นอนครับว่าการที่เราพลาดโอกาสไปอีกรายการนั้นทำไมบรรยากาศในทีมตกลงไปแต่ก็ได้เน้นย้ำและกระตุ้นให้กับนักเตะทุกคนครับว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องนำข้อผิดพลาดรีบมาปรับปรุงและทำงานหนักกันต่อไปซึ่งเกมถัดไปก็ต้องเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งโดยทั้งนี้ครับส่วนตัวเคยพบกับบุรีรัมย์มาก่อนและคิดว่าเป็นทีมที่ดีและสามารถขึ้นมายืนอยู่ในระดับเอเชียได้อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ครับพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งในไทยลีกและก็เป็นคู่แข่งที่ดีสำหรับ บีจี รวมถึงสโมสรอื่นที่จะยกระดับตัวเองไปต่อจากการที่เราต้องไปเจอทีมเยือนทุกนัดตลอดการแข่งขันในเดือนมีนาครับทำให้สร้างความยากลำบากให้แก่พวกเราซึ่งรวมถึงนัดถัดไปอีกด้วยครับแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องหยุดยั้งไม่ให้เขาฉลองแชมป์ต่อหน้าพวกเราให้ได้เลยครับโดยทั้งนี้ครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นวัย 54 ปีอย่างทางด้านมาโกโตะครับก็ยังพูดถึงการพาทีมมาดวลกับทางด้านมาซาตาดะอิชิโค้ชร่วมชาติวัย 55 ปีอีกด้วยเลยครับว่าแม้ว่ามันจะไม่เคยเจอกันในฐานะโค้ชแต่ทางโค้ชอิจิเป็นรุ่นพี่ที่คาชิมะแอตเลอร์และเป็นโค้ชที่ผ่านการคุมสโมสรระดับใหญ่ทั้งเจลีกและไทยลีกซึ่งส่วนตัวแล้วครับเป็นความท้าทายอย่างมากที่จะต้องเอาชนะให้ได้และหวังว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับฟุตบอลไทยลีกให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับและสำหรับโปรแกรมต่อไปของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับจะลงเตะในศึกไทยลีก 2021 บุกไปเยือนจ่าฝูงปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนี้ครับที่สนามช้างอารีนาเวลา 19 นาฬิกาตรงเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ